สวัสดีครับ เอ็ม สิบหก เอ สาม นะครับมาแล้วนะโคตรสวยเลย หูหิ้วสามารถถอดได้นะครับรุ่นนี้ สำหรับคนที่ตามหา เอ็ม สิบหก อยู่นะครับ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น เอ สอง หูหิ้วมันจะติดกับเฟรมบนนะครับเขาเรียกว่า upper แต่ถ้าเป็น เอ สาม มันก็ถูกอัปเกรดจาก เอ สอง มาเป็น หูหิ้วที่สามารถถอดออกได้นะแล้วเพื่อนสามารถใส่ กล้องเล็ง scope red dot ได้นะครับนี่เป็นบอดี้โลหะนะครับ ประกับกลม ท่อแก๊สนะครับให้เห็นท่อแก๊สเหมือนปืนจริงเลยนะครับ ศูนย์หน้าสามเหลี่ยมปลอกด้วยแสง เอ อาร์ สิบห้า นะครับงานดีๆบอดี้โลหะจากค่าย Double Bell นะครับ พันท้ายเต็ม หากันเยอะเลยนะรุ่นนี้ของมารอบที่แล้วมาน้อยมากนะครับแต่รอบนี้ก็มาเหมือนกันแต่มาไม่เยอะครับมาน้อยฮะมาประมาณเนี่ย รวมแล้วก็ประมาณสักหกตัวนะครับ มันมาลังกว่าๆเนาะ คือเป็นรุ่นที่คนตามหากันเยอะมากอ่ะ ใครที่ สนใจนะครับ อยากได้ปืนในตำนานนะ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง เอ สาม นะครับ รอบนี้กลับเข้ามาแล้วนะครับ พอใส่หูหิ้วแล้วเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ประกับกลมเท่ๆ ความยาวปืนประมาณหนึ่งเมตรนะครับรีวิวเต็มๆเนี่ยลงใน YouTube ไปแล้วอ่าขันกลับก่อน ขันกลับก่อนผมว่ามันมี เอ็ม สิบหก เนี่ยมันมีหูหิ้วมันมีเสน่ห์กว่าเนาะ ใส่หูหิ้วแบบนี้แหละครับเท่แล้วก็ สามารถนะครับซื้อรางอ่าเรามีรางบนหูหิ้วนะเอารางวางบนหูหิ้วตรงนี้แล้วพอมีรางเสริมขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นราง Picatinny ยี่สิบมิลเพื่อนๆก็ซื้อ scope หรือซื้อ red dot มาวางใส่ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่บางคนก็ถอดหูหิ้วออกแล้วใส่กล้องเล็งนะแต่ด้วยความเป็น เอ็ม สิบหก อ่ะเฉพาะตัวปืนไม่ต้องแต่งอะไรมันมันเท่อยู่แล้วมันหล่ออยู่แล้วนะครับ ก็ราคาทำรีวิวไป หกพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ เห็นคลิปนี้เราตอนนี้เราลดสามร้อยเหลือ หกพันสองร้อย บาทนะครับตัวปืนนะเพราะว่า เรามีของเข้ามาเติมในรอบใหม่นี้เราก็ปรับราคาลดให้นิดนึงนะครับแต่ในเฉพาะล็อตนี้นะล็อตหน้าถ้าราคากลับมา หกพันห้าร้อย ก็อย่าว่าผมนะเพราะราคามันบางทีมันไม่นิ่งนะขึ้นลงลงตามจังหวะของค่าเงินนะครับโอเค ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ เอ็ม สิบหก เอ สาม ครับมาแล้วครับผม